แล้วอยู่ดีๆเนี่ยไอ้แสงในประเทศไทยเนี่ยมันก็วาบขึ้นมาเขาก็เอ๊ะเขาจะต้องมีอะไรผิดปกติข้างหน้าเขาก็จอดรถลงไปดูสะพานขาดค่ะ
เหรอฮะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่ทำหินตกเราเห็นทีเดียวเราใจเศร้าเลยว่าไม่กี่วันแม่ก็เสียค่ะ แม่ผมบอกว่าไปดูหมอดูมาแล้วว่ามีแต่วิญญาณชั่วร้ายอยู่ในบ้านเอาไปคืนซะ
คุณยายอร่ามศรีเจ้าของร้าน House of Gems ร้านลับที่เต็มไปด้วยวัตถุจากต่างดาว ทั้งอุกกาบาต แร่เรืองแสงและสะเก็ดดาว ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครที่ได้ครอบครอง ชีวิตจะดีมีแต่รวย นอกจากนั้นที่นี่ยังมีซากฟอสซิลยุคดึกดำบรรพ์จากหลายทวีปทั่วโลก ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อมากมาย ห้ามพลาดค่ะ ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่น ตัวสีทุกประเภทมีความแวววาว งดงาม สีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตา ทนทานทุกสภาพอากาศ แม้ในร่มหรือกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง 3 ขนาด แถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วย มองหาสีทองคำ สีพ่นพระ สีทาวัด ทาศาลพระภูมิ สีทาพื้นหรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัด ต้องบอสโกยืนหนึ่งในวงการของจริงบอสโกสีทองที่ดีที่สุด งดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้ สนใจผลิตภัณฑ์สแกน QR Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่ พระขุนแผนแสนรักมหาฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์สุดยอดพระขุนแผนที่จัดสร้างในฤกษ์มหาเสน่ห์รอบ 100 ปี มหาฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำซึ่งตรงกับวันจันทร์และตรงกับวันลอยกระทง โดยเชื่อกันว่าหากทำการปลุกเสกวัตถุมงคลใดๆในวันนี้จะเป็นเมตตามหาเสน่ห์แก่ผู้ที่มีไว้ครอบครองบูชาโดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่แสนวัดบ้านน้องจิกที่มีอายุกว่า 108 ปีทำการปลุกเสกท่ามกลางคืนแสงจันทร์เพ็ญและนอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังโดยพระเกจิอาจารย์ต่างๆอีกมากกว่า 9 วาระ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่ศิลป์วัดละหารใหญ่ พระดีแห่งเมืองระยองที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้บอกไว้อีกด้วย พระขุนแผนแสนรักด้านหน้ามีลักษณะเป็นองค์พระพุทธนั่งบนดอกบัวอยู่ในซุ้มเรือนแก้วมีกุมารนั่งพนมมือวันทาอยู่ขนาบข้างด้านหลังลงยันต์หน้าหลงล้อมไปด้วยคาถาหัวใจขุนแผนสนใจบูชาได้ที่ Line @S5959
สวัสดีครับคุณยายโอ้ยก่อนอื่นต้องถามคุณยายก่อนเลยครับที่เห็นเยอะแยะขนาดเนี้ยครับคุณยายจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
สวัสดีค่ะ อาจจะว่าชอบตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเพราะว่าพ่อเป็นช่างเจียระไนพลอยแล้วก็จะได้เห็นพลอยอยู่เต็มบ้านเลยค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็นหินนะคุณยาย
เรามาศึกษาเกี่ยวกับหินมันก็รู้สึกจะสนุกกว่า พลอยเพราะพลอยมันมีอยู่ไม่กี่ชนิด
ที่เห็นเนี่ยครับคุณยายหามาจากไหนครับหามาเองไหม
บางอย่างเราก็หาเองนะคะบางอย่างเราก็เอามาจากเมืองนอกค่ะ
ผมเห็นอันนี้ผมชอบมากครับ
ลาพิสของอัฟกานิ่สถานค่ะ
ใช อ๋อมีที่อัฟกานิสถานที่เดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ส่วนมากเราจะเจอที่อัฟกานิสถานค่ะ
อ๋อผมชอบมากนี่ผมมีอยู่คุณยายเนี่ย
ใช่
ข้างในมันจะเหมือนจะแบบเป็นประกายทองเนาะ
มัน ใช่ค่ะมันจะเหมือนกับพวก
ผม
sodalite สีเดียวกันแต่ว่า sodalite จะไม่มีทองค่ะ
ก่อนที่จะเป็นหินสีที่เราเห็นเนี่ยก่อนขัดมันจะเป็นดิบๆอย่างนี้เหรอคุณยาย
นะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบดิบๆมองไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เหรอ อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพอขัดมาแล้วมันเป็นสีอะไรฮะ
อันนี้เราต้องใช้ความชำนาญนิดหน่อยค่ะ
จริงๆเหรอ
ใช่ค่ะเราก็จะดูรู้ว่าอันนี้มันเป็นหินอะไร
อ๋อ โอ้โห
ค่ะ
ทุกชนิดเนี่ยครับก่อนขัดมันก็จะเป็นสีอย่างนี้หมดเลยจริงเหรอคุณยายโอ้
เป็นแบบนี้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาขัดเป็นเดือนนะคะกว่าจะขึ้นมาเงา
เหรอฮะ แล้วผมทราบว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยครับเขาจะมีพลังงานต่างกันอันนี้จริงไหมคุณยาย
จริงค่ะเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าหินอะไรมีพลังเนี่ยเราจะรับได้สื่อสารกับเขาได้ต่อเมื่อจิตใจเราว่างสงบพอถ้าเราว้าวุ่นมันก็ไม่สามารถรับอะไรได้
อ๋อ เขาจะเสริมเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเหรอครับคุณยาย
ใช่ค่ะเขามีเป็นตำราเลยค่ะเสริมว่าอันนี้ใช้ทำอะไรอันนี้ทำอะไรหินแบบว่าให้ถูกลอตเตอรี่ก็อยู่นาไกค่ะแต่อันนี้คนขายไม่เคยใช้
เหรอ อุ้ย อันไหนครับคุณยายนี่ทีมงานผมสนใจมากหินให้ถูกลอตเตอรี่นี่ทีมงานผมโอ้โห
<laughs> อยู่นาไกเนี่ยค่ะแต่ว่า
โปรดปราน นี่เหรอคุณยาย
ค่ะแต่เรามีเยอะแต่เราก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่นะคะเลยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
นี่เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอาก่อนเขาคิดอยู่ทีค่ะแล้วก็
ผมว่าเดี๋ยวหมดอะทีมงานผมเหมาหมดอันเนี้ย <laughs> หินให้ถูกลอตเตอรี่
<laughs>
สวยอยู่นะ
ค่ะ
ชมพูกับเขียวส่วนใหญ่นะครับคนนิยมชนิดไหนคุณยาย
คืออย่างนี้นะคะหินเนี่ยมันจะแปลกคือเราวางไว้เยอะเนี่ยนะคะเวลาคุณเดินเข้ามาเนี่ยคุณก็จะมาหยิบอันหนึ่ง หินอันหนึ่งหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนั้นนะคะคือของหินของคุณเขาเรียกคุณหยิบเขา
เหรอ หินเลือกเจ้าของ
ใช่ค่ะ
คุณยายครับแล้วเมื่อกี้ที่คุณยายบอกว่าถ้าเกิดเป็นประเทศไทยนะครับคุณยายจะไปหาเองหาที่ไหนและหินอะไรครับคุณยาย
ส่วนมากเราจะหาพวกฟอสซิลค่ะจะหาตอนเขาระเบิดภูเขาอะทำถนนอันนี้เราเจอที่สระบุรีบ้านครัวค่ะถ้าคุณเดินไปเนี่ยคุณก็เตะทิ้งไปเลยนะคะใช่ค่ะ
เหมือนก้อนหินเลยคุณยาย
ใช่ค่ะขอโทษนะคะตรงนี้ค่ะในที่โผล่มาเนี่ยค่ะคือ
ครับ
gastropod ฟอสซิลค่ะ
โอ้โหเป็นล้านปี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้300 ล้านปีค่ะอันนี้เป็นต้นตระกูลเลยค่ะและที่ขาวๆเนี่ยคือตัวมันแตกค่ะ
โอ้โห เอาเหรอฮะ
ค่ะตัวฟอสซิลแตกค่ะ
มีราคาไหมคุณยายอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าพูดไปแล้วมันก็ถ้าชาวบ้านก็ไม่มีราคาแต่ถ้าสำหรับนักสะสมก็จะค่อนข้างจะมีราคาหน่อยแล้วบางคนเขาก็เอาไปทำไอ้พวกอันเนี้ยนะคะมันก็ที่สระบุรี
คนรู้อะใช่ อ๋อขอโทษนะคุณยายเอาให้แล้วกัน
กับหินอ่อน ค่ะอันนี้ค่อนข้างนะ
โอ้ยหนักมากเลยอะ
ค่ะอันนี้จะเป็นพวกเคลีนอยค่ะเป็นพวกปะการังใน
เหรอฮะ
ใต้ทะเลค่ะเนี่ยค่ะกลมๆเนี่ยเห็นไหมคะ
อ๋อ สวยมากเลยคุณยาย
เนี่ยพวกปะการังค่ะเนี่ย
นี่มันเป็นหิน
หินอ่อนค่ะแต่ว่ามันแทรกอยู่เนี่ยฮะที่เราจะเจอเนี่ยแถวสระบุรีเขาไม่รู้เขาเอาไปทำเพราะว่าลายมันสวยแต่ความจริงมันเป็นฟอสซิลชนิดหนึ่งค่ะ
โอ้ เอาเหรอครับอ๋อนี่ฟอสซิลล้านปีเหรอเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นล้านปีค่ะ
โอ้ตายแล้วเอาไปทำเป็นแจกันเลย
ใช่ค่ะ
สวยไปอีกแบบนะคุณยายเนาะ
ใช่ค่ะ
อันไหนขายดีที่สุดครับคุณยาย
ถ้าขายดีที่สุดนะคะเราก็จะมีเป็นพวกสะเก็ดดาวค่ะเทคไทยค่ะ
อ๋อ เทคไทยโอ้
ค่ะเราเริ่มมาจากเทคไทยค่ะเทคไทยเนี่ยนะคะมันจะมีประวัติว่าคือคนชาวบ้านเนี่ยเขานับถือมานานแล้วนะคะพระพุทธรูปโบราณเนี่ยนะคะที่ตั้งอยู่กลางแจ้งตาดำเนี่ยค่ะเขาใช้เทคไทยค่ะและตาขาวนี่เขาใช้
อ๋อ ครับ ครับ อืม
เปลือกหอยค่ะ
เปลือกหอย
ถ้าเก็บไว้ในบ้านเนี่ยจะป้องกันไฟไหม้แล้วก็ถ้าคุณเก็บไว้ในรถเนี่ยจะป้องกันอุบัติเหตุค่ะ
เออผมเคยได้ยิน
ค่ะ
อันนี้จริงไหมคุณยายเนี่ยความเชื่อเรื่องเนี้ย
อันนี้นะคะเราไม่ได้ประสบด้วยตัวเราเองนะคะแต่มีลูกค้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังค่ะเขาบอกว่าเขาก็ใส่แหวนเทคไทยไปขับรถไป
อ่า ครับ อืม อืม
แล้ว <coughs> อยู่ดีๆเนี่ยไอ้แสงเทคไทยเนี่ยมันก็วาบขึ้นมาเขาก็เอ๊ะเขาจะต้องมีอะไรผิดปกติข้างหน้าเขาก็จอดรถลงไปดูสะพานขาดค่ะ
เหรอฮะ อ๋อ
เขามาเล่าให้ฟัง
คือแหวนเขาทำมาจากเทคไทย
ใช่ค่ะมันอยู่ดีๆมันเปล่งแสงมันมีอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นมากับแหวนเขาเขาก็เลย
เปล่งแสงออกมาเลยเหรอ อุ๊ยขนลุกเลย
สงสัยว่าเอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะอยู่ดีมันก็เปล่งขึ้นมาเขาก็เลยจอดรถเขา
อ๋อ โอ
แล้วก็ลงไปดู
้คุณยายผมอยากทราบว่าเทคไทยนะครับหรืออุลกมณีเนี่ย
ค่ะ
มีกี่แบบครับ
รูปร่างแล้วแต่การหมุนเวียนนะคะในอวกาศ
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เขาเรียกดัมเบลค่ะ
อ๋อดัมเบลนี่ไงเหมือนดัมเบลอ๋อ
มันจะไปเริ่มออกมาค่ะแล้วมันก็จะเป็น teardrop ค่ะมันจะหลังจากที่มันหยุดแล้วมันจะเป็นหยดน้ำคล้ายๆหยดน้ำ teardrop
อ๋อ เหรอฮะ มีไหมคุณยาย
จานบินก็มีค่ะ
ทำไมรูปร่างมันต่างกันได้ขนาดนี้คุณยาย
มันเกิดจากการหมุนเวียนในอวกาศค่ะการเหวี่ยงของมัน
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดตกมาเร็วหน่อยก็จะเป็นรูปร่างนี้ถ้าเกิดหมุนเวียนอยู่นานหน่อยก็จะเป็นอีกรูปร่างหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคุณยาย
มันก็จะเปลี่ยนอีกรูปร่างหนึ่งค่ะ
อยู่ที่ระยะเวลาในการตกลงมาใช่ไหม
ใช่หมุนใช่ค่ะแล้วมันก็ที่แปลกก็คือว่าบางส่วนนะคะมันลอยไกลไปถึงออสเตรเลีย
อ๋อ ฮะ
ค่ะแล้ว
จากไหน
อันเดียวเนี่ยค่ะอันจากไทยเนี่ยค่ะ
จากไทยเนี่ยเหรอฮะ
จากอินโดไชน่าไม่ใช่จากไทยเขาเรียกอินโดไชน่า
อ่าเขา เรียกหลุมอุกกาบาตอินโดไชน่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันลอยไปหลายพันกิโลอย่างนั้นนะคุณยาย
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะแล้วมันจะออกมาเป็นเม็ดกระดุมค่ะออสเตรเลียห่วงมากค่ะ
โอ้โห ต้องบอก FC ก่อนว่าหลุมอุกกาบาตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อินโดไชน่าเนาะมันมีหลายเยอะหลายหลุมมากนะของโลกเราเนี่ย
หลายหลุมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมันก็มี
เนาะ
ตกที่เชโกสโลวาเกียแล้วมันจะออกมันออกเป็นสีเขียว
อ่า แล้วมีสีอื่นอีกไหมครับคุณยาย
ไม่มีค่ะมีสองสีเองค่ะ
มีแค่สองสี
ใช่ค่ะ
อ่า
ของอเมริกาก็สีแบบเดียวกันเฉพาะที่
อเมริกาสีเหมือนเรา
ใช่ค่ะเฉพาะเชโกสโลวาเกียที่ออกสีเขียว
อ๋อ อ๋อ ชิ้นที่แพงที่สุดนี่คืออะไรดีกว่าคุณยาย
ส่วนมากนะคะถ้าของจะแพงเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกอุกกาบาตพวกอะไรเงี้ย
เนาะ
ค่ะมันถึงจะราคามันถึงจะแพงกว่าเขา
ทำไมอ่ะ
เพราะมันหายากคุณเห็นมันฟิวฟิวมาเนี่ยมันไหม้ไปในอวกาศหมดมันไม่ได้ตกลงมาให้เห็นถ้าตกลงมาพื้นเนี่ยจะเป็นส่วนน้อยราคามันก็เลยแพงค่ะ
มีไหมคุณยายมีอุกกาบาตไหมที่เนี่ยที่ร้านเนี่ย
มีค่ะ
ละ
ค่ะ
นี่พูดถึงอุกกาบาตจริงๆไม่ใช่เทคไทยนะ
ไม่ใช่ค่ะอุกกาบาตเหล็ก
อุกกาบาตนอกโลกจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นชนิดเหล็กค่ะ
โอ้โห เหรอฮะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับอันนั้น
อันนี้บอกราคาได้ไหมคะ
กี่หลักละกัน
เดี๋ยวโดน kidnap ไป
จริงเหรอ
<laughs> Joking only
ผมว่ารับ7หลักถึงไหมคุณยาย
ก็น่าจะได้นะคะค่ะ
เหรออุ้ยงั้นเกินแล้ว8หลักเลยเอ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดละจบ <laughs> จบแล้วเรื่องราคา
<laughs> ลานขึ้นนะเนาะลานขึ้นลานขึ้นอันนั้นอุกกาบาตฮะ
<laughs> ใช่ค่ะมีก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะคะที่เป็นอุกกาบาตอันเดียวมันตกเข้าบ้านเขาข้างบ้านเขาถ้าสมมติว่าตกมาครั้งเดียวเนี่ยนะคะแล้วก็เจอเนี่ยราคามันจะแพงแต่ถ้าสมมติว่ามันตกลงมาเยอะๆเนี่ยราคามันก็จะถูกลงไป
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อเรารู้ได้ยังไงว่ามาจากนอกโลก
อันนี้เราส่งไปพิสูจน์ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะคือ meteorite เนี่ยนะคะของพิสูจน์ง่ายๆก็คือว่าตัวประกอบของมันเนี่ยคือนิกเกิลกับไอออน
อ๋อเหรอ
ค่ะผสมกันซึ่งหินในโลกนี้นิกเกิลก็ส่วนนิกเกิลไอออนก็ส่วนไอออนไม่เกิดไม่ผสมกันค่ะ
อ๋อ ไม่ผสม อ๋อแต่ชิ้นนี้
แต่ว่า
มิกกันอยู่
ถ้าทุกอย่างที่มาจากนอกโลกเนี่ยฮะมันจะเป็นนิกเกิลไอออนผสมกันอยู่
อ๋อเหรอ
ค่ะในการพิสูจน์ง่ายๆของเราเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ว่าอันนี้จะเป็น meteorite นะคะเราก็จะดูว่ามันติดเหล็กไหม
อ
ใช่ไหมคะถ้ามันติดเหล็กก็โอเคแต่ว่าในโลกนี้แร่เหล็กก็ยังมี
ืม อือฮึ
พวกฮิมาไทต์ใช่ไหมคะแมกนีไทต์อะไรพวกนี้มันก็ติดเหล็ก
อืม อ่าฮะ
ต่อไปคือเราก็จะ test ด้วยการเอาจานกระเบื้องอะค่ะเอามาขูดดูถ้าสมมติมันออกสีแดงเนี่ยไม่ใช่มันเป็นพวกฮิมาไทต์
ต้องขูดออกมาเป็นสีอะไรคุณยาย
มันจะไม่มีสีค่ะ
ไม่มีสีเลยเอาจานกระเบื้องมาขูดต้องไม่มีสี
ไม่มีสีค่ะแล้วน้ำหนักมันก็จะหนักเพราะมันมีนิกเกิลกับไอออนผสมกันอยู่
อ๋อ แล้วข้างในเขาจะมีสีไหมคุณยายหรือข้างในเขาก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยอ๋อเป็นเนื้ออย่างนี้เลยเนื้อเหมือนข้างนอกอย่างเงี้ยเนาะ
เขาเหมือนกันค่ะเหมือนกันเหมือนกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่เราสามารถบอกคุณได้ว่ามันเป็นชนิดไหนเนี่ยเพราะเราส่งไปพิสูจน์ที่อเมริกาแล้ว
อ๋อ
จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเหล็กเนี่ยนะคะ คุณเห็นลายไหมคะ
ฮะ
อันนี้เกิดจากการกัดน้ำกรดค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะเขาเรียก Widmanstätten ค่ะอันนี้เป็นสิ่งอันหนึ่งที่พิสูจน์ขึ้นว่าอันนี้เป็นเหล็กนอกโลกนะคะเราจะให้น้ำกรดกัดค่ะเพื่อจะเรียกไอ้ลายนี้มันขึ้นมาแสดงว่ามันเป็นนิกเกิลกับไอออนไงคะมันผสมค่ะมันเป็นลายของมันค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาเหรอลายเนี่ยเหรอ อ๋อคุณยายครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอุกกาบาต
ค่ะ
meteorite เนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
เลยอยากจะมาขอความรู้คุณยายว่าของผมนี่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ meteorite ที่ผมได้มาเขาให้มาอย่างนี้เลยนะคุณยาย
ค่ะ
เนี่ยเลี่ยมมาเป็นแบบพวงกุญแจเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอฮะ
อ่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าหินแต่มองดูไอ้ตรงนี้มัน
มันจะมีลายด้วยนะคะไอ้เส้นๆของมันเนี่ยถ้าคุณดูดีๆนะคะ
ฮะ
ไอ้ที่พื้นมันเนี่ยมันจะเป็นลายๆค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเป๊ะเลย
ค่ะอันนี้เราไปซื้อมาจากอเมริกาค่ะ
นี่ เออ
อันนี้มันก็เป็นสะเก็ดดาวอันหนึ่งซึ่งเสริมพลังคุณ
พบได้เยอะไหมคุณยายเนี่ยอย่างของเราเนี่ย
อันนี้ไม่ค่อยเยอะอะค่ะเพราะอันนี้พบน้อยค่ะถึงแพงค่ะ
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
แสดงว่าเขาให้ของดีเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ละของดีเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหขอบพระคุณด้วยครับผมสาธุเลยเพิ่งรู้โอ้โหเมื่อกี้เราคุยเรื่องอุกกาบาตกันไปแล้วครับคุณยายผมทราบมาว่าคุณยายเคยทำงานร่วมกับนาซาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <coughs> อันนั้นเราจะมีหนังสือเขาลงเรา Space Shuttle อันนั้นนะคะโคราชค่ะตอนสมัยนั้นที่เราไปออกไปกับเขาอะค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ อ๋อนี่รูปคุณลุงเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาจะออกงานมากกว่าเราค่ะ
หาอะไรครับไปที่โคราชนี่
ไปหาหลุมอุกกาบาตค่ะหลุมของพวกนี้ค่ะสมัยนั้นคือว่านาซาเนี่ยเขาสนใจหาหลุมอุกกาบาตสมัยนั้นนะคะเมื่อ
ครับ
สัก30-40 ปีที่แล้ว
ครับ
เขาก็ติดต่อมาทางกรมทรัพย์นะคะว่าเขาอยากติดต่ออันนี้จะมีใครที่จะมาช่วยดำเนินงานได้เขาก็เลยมาติดต่อเราเพราะเราสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สื่อสารกับชาวบ้านได้แล้วเราก็พอดีเรา เล่นทางนี้อยู่
อ๋อกรมทรัพย์เขาก็รู้ก็เลยแนะนำมาหาคุณยาย
ค่ะแล้วก็ ค่ะได้ให้เรามาหาเราก็เลยออกทริปกับเขาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อุกกาบาตไอ้ที่ก้อนใหญ่ๆอ่ะคุณยายได้มาจากไหน
อันนี้ได้มาจากสามเหลี่ยมมรกตค่ะอยู่ระหว่าง ลาวกับ
ลาวพม่าไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังอยู่ที่คุณยาย
อยู่ค่ะ
แล้ว ขายไหมครับ
อันนี้คงไม่ขายกันไม่ต้องถามราคาเลยค่ะ
มีคน มี ทราบมาว่ามีคนเคยมาขอซื้อด้วยใช่ไหมคุณยาย
มีค่ะแต่เราก็ไม่ได้ขายค่ะ
คนไทยไหมหรือว่าฝรั่ง
ฝรั่งค่ะพวกนี้จะเป็นพวกฝรั่งพวกพิพิธภัณฑ์อะไรพวกนี้ค่ะ
นะฮะ อ๋อเหรอ โอ้คุณยายนี่คืออึไดโนเสาร์
ใช่ค่ะเราส่งไปพิสูจน์ที่มหาวิทยาลัยยูเทคที่เนเธอร์แลนด์ค่ะนี่ค่ะคือใบรับรองของเขา
อืม อ๋อ
เพราะเราทำงานร่วมกับเขาอยู่ค่ะ
แล้วคุณยายส่งไปทั้งหมดเลยเหรอครับสามก้อนอย่างนี้เลยเหรอ
เราส่งไปจำนวนหนึ่งแล้วเขาก็จะมาบอกเราว่าเป็นยังไงอะไรค่ะหลังจากที่เขาพิสูจน์แล้วค่ะ
อ๋อว่า อ๋อว่าก้ อนนี้เป็นพันธุ์ไหน
ใช่ค่ะ
ถ้าผมให้ผมเดานี่กินพืชแน่เลยเนี่ย
ใช่ herbivore ค่ะสีมันจะอ่อนนะคะมันกินพืชแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะเป็น omnivore นะคะสีจะเข้มขึ้นนิดนึง
นี่ อันนี้คือ กินทั้งพืชกินทั้งสัตว์
ใช่ค่ะ omnivore ค่ะ
แน่ ใช่
ค่ะอันนี้ herbivore นี่กินเฉพาะพืชนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ carnivore Carnivore นี่จะกินกับเนื้อค่ะ
โอ้โห
แล้วคุณลองดูน้ำหนักสิคะ ขนาดมันก็พอๆกัน
อันนี้หนักกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะเขากินเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้พวกทีเล็กทีเล็กอะไรอย่างงี้ที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ให้กินเนื้อ
ไทแรนโนซอรัสสีดำอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อันนี้กระดูกไดโนเสาร์ที่แบบว่า
เราแล่มาจากกรมทรัพย์ค่ะ
มา ละคุณยายโอ้โห
ค่ะ อันนี้ของคนไทยค่ะ
โอ้มันเป็นเนี่ยเนาะมันก็ส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งของกระดูกอย่างงี้เนาะ
มันเป็นแท่งเลยค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือกลายเป็นหินแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ชาวบ้านไปเจออะไรอย่างงี้เขาจะรู้ได้ยังไงอะว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์อ่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นรูปร่างให้เห็นนะคะ ให้เห็นรู้ค่ะ
หรอ แล้วมันผิดกฎหมายด้วยไหม
ผิดค่ะ ผิดกฎหมายค่ะ
ใช่ไหมปัจจุบันผิดกฎหมายด้วยเนาะ
ผิดกฎหมายค่ะ ห้ามเก็บค่ะ
โอ้โห ผมว่าลักษณะนี้ก็เป็นล้านล้านปีไหมคุณยายถึงจะได้ขนาดเนี้ย
อันนี้ มันประมาณรู้สึกจะ3 ล้านปีนะคะที่กรมทรัพย์ก็บอกไม้กลายเป็นหินของคนไทยค่ะแล้วเราก็มีไข่ไดโนเสาร์แล้วก็มีฟันไดโนเสาร์
โอ้โห อ๋อ มีไข่ด้วยเหรอครับ
ไข่อยู่ข้างหลังค่ะ
นี่แหละฮะแปลกที่สุดในร้านแล้วครับผมว่าไข่ไดโนเสาร์นี่แหละคุณยายขออนุญาตดูหน่อยครับผมไข่ไดโนเสาร์ที่คุณยายพูดถึงคืออันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
หนักหนักเนาะหนักเนาะ
ถ้าเอาออกจากเมืองจีนก็7 ปีค่ะ ถ้าเขาเจอ
ติดคุก7 ปี
ใช่ค่ะ
ทำไมอะครับเขาผิดกฎหมายแล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงคุณยาย
ผิดกฎหมายค่ะ อันนี้ก่อนกฎหมายจะออกค่ะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะ
โอ
เพราะเราสะสม้มานาน คือตอนแรกๆออกมาเด็กเด็กเอาไปเล่นเป็นลูกฟุตบอลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนหลังรู้สึก
อ๋อ
รัฐบาลเขาออกกฎหมาย ห้ามเอาไว้ห้ามเอาออก
ที่จีนเขามีเยอะเหรอครับไข่ไดโนเสาร์อะ
เยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะ
แล้วพบที่ไทยบ้างไหมครับไข่ไดโนเสาร์เนี่ยคุณยาย
อันนี้ไม่ทราบค่ะ แล้วก็จะมีฟันของนก นกปัจจุบันนี้ไม่มีฟันนะคะ
ไม่มี
นกสมัยใหม่ไม่มีฟันแต่นกโบราณมีฟันค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์นกโบราณค่ะ
ไงอะ
เขาจะบอกชื่อเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็จะมีรูปให้ดูว่ามันเป็นนกของนกอะไรค่ะ
โอ้ล็อกโคเหมือนกัน นกโบราณนี่คือหมายถึงว่ายุคเดียวกับไดโนเสาร์เนี่ย
ยุคเดียวเดียวกับไดโนเสาร์ค่ะ
อ๋อไอตัวใหญ่ๆที่เราเห็นตามหนังนั่นน่ะเหรอคุณยายเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่คือฟันเขา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณยายเคย เจอเรื่องเหลือเชื่อมั่งไหมครับ
ส่วนตัวเลยนะคะ
ครับ
คือว่าคุณเคยเห็นไหมคะ คนจีนเนี่ยก็ใส่กำไลหยก
ครับเห็น
นะคะ ถ้าเวลากำไลหยกเขาล้าวเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเขากำลังจะตาย
อือฮึ อืมใช่
ใช่ไหมคะคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมคะคือตัวเองเนี่ยนะตอนพ่อเสียเนี่ยแม่เนี่ยเสียใจมาก
ครับได้ยินครับ อืม
ใช่ไหมคะเราก็เผอิญเราก็มีหินความสุขของเรา ซึ่งอันนี้ฝรั่งบอกว่าอันนี้จับแล้วมีความสุข
อืม
นะคะเราก็เห็นแม่เศร้า เราก็จะเอาไปให้แม่ก้อนหนึ่ง
อืม
แล้วแม่ตื่นเช้าแม่เนี่ยก็จะนั่งจับคำของแม่บอกว่าให้แม่มีความสุขแม่ก็ได้ลืมพ่อ
อืม อืม
เพราะพ่อเพิ่งเสียใช่ไหมคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่ทำหินตก
อืม
เราเห็นทีเดียวเราใจเศร้าเลย ว่าไม่กี่วันแม่ก็เสียค่ะ
หินความสุขที่คุณยายเอาไปให้แม่จับอยู่ทุกวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
พอมันตกแตกคุณแม่ก็
เสียค่ะ
โอ้โห
ค่ะอันนี้เป็น โดนประสบกับตัวเองเลยค่ะ
คุณยายเคยเจอแบบจิตวิญญาณอะไรออกมาจากหินอะไรอย่างนี้ไหมครับเพราะว่าเนี่ยของเก่าทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้ประสบเองนะคะก็มีลูกค้าเด็กเขาก็มาซื้อพวกฟอสซิลไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งเขาก็บอกว่า ผมต้องเอามาคืนแล้วถามทำไมอ่ะแม่ผมบอกว่าไปดูหมอดูมาแล้วว่ามีแต่วิญญาณชั่วร้ายอยู่ในบ้านเอาไปคืนซะ <laughs> เด็กเด็กเข้ามาบอกเราอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกให้ออกจากบ้านให้หมด ค่ะเราก็เลยบอกเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไงเราก็บอกเขาก็มีอยู่ทางเดียวก็คือว่าเอาไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์ที่กรมทรัพย์อะค่ะเขาจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์ฟอสซิลของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมเพราะมันอายุหลายร้อย
ใช่ค่ะอ่า
พันปีอะเนาะมันแบบว่าอาจจะผ่านอะไรมาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทางที่ร้านเรา
ที่ร้านเราเนี่ยอาจจะเราดวงแข็งก็ได้มั้งค่ะก็เลยไม่มันเยอะมากจนไม่รู้จะเอาไหนมาหาเรา
เลย คุณยายครับนอกจากคุณยายขายหินขายฟอสซิลขายเกี่ยวกับไดโนเสาร์อะไรแล้วเนี่ยครับคุณยายรับซื้อบ้างไหมครับ
ค่ะ ส่วนมากเราไม่ค่อยรับซื้อของคนไทยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
พวกฟอสซิลอะไรพวกนี้ของคนไทยมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะเพราะถ้าเราไปซื้อ
กฎหมายคุ้มครองคือห้ามแลกเปลี่ยนซื้อขายเหรอฮะ
ห้ามเคลื่อนย้ายมาค่ะเพราะเดี๋ยวเกิดเวลาเกิด เขาไปหยิบกระดูกไดโนเสาร์มาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคนจับเราก็จะพามาถึงเราด้วย
อ๋อ
เพื่อความสบายใจเราก็ส่วนมากเราจะซื้อจากของเมืองนอกมา
แล้วสำหรับ FC ที่ดูรายการแล้วอยากจะมาเลือกซื้อหินหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ
ค่ะ
เขาจะมาที่ร้านคุณยายได้ที่ไหนครับ
ร้านเราอยู่ถนนเจริญกรุงตรงสามแยกสิริวงศ์ค่ะ ค่ะ
สามแยกสุรวงศ์ตรงมาเลยนะครับตรงมาสุดเลยร้านอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ง่ายๆโอเคครับหรือว่ามีโทรมาก่อนถามอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ022333096ค่ะ
โทรมาถามคุณยายได้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้วันนี้ขอบคุณคุณยายมากนะครับขอบคุณคร
ค่ะ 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 ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
ของดีเหลือเชื่อ ร้านรวบรวมวัตถุมงคลของดีของแท้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา ตะกรุด และวัตถุมงคลของดีมากมาย โดยปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจเช่าบูชา สามารถสแกน QR Code ได้ทางหน้าจอ หรือแอดไลน์ได้ที่ Line @SideBySide